วันนี้เราได้ มาร่วมทานอาหารสังสรรค์ด้วยกันในที่ว่าเครือญาติพี่น้องอย่างใกล้ชิดนะครับงานนี้นี่เริ่มจาก ผมเคยชวนนะพี่บิ๊กมากินหลังจากที่ผม ผ่าตัดมาได้หนึ่งเดือนแต่ติดธุระกัน แล้ว พอเมื่อไม่กี่วันนี้กบนะขวัญฤทัย ก็เป็นคน สานเรื่องนี้ต่อก็เลยก็เป็น organizer ในงานวันนี้เรียกทั้งสถานที่ จัดผู้ที่จะเข้ามาพบปะสังสรรค์กันนะครับ นั่นก็เป็น เป็น organizer ส่วนผมก็เป็นผู้แนะนำวันนี้ก็ขอเปิดประชุมก็เริ่มแรกก็คือว่าตัวเองเนี่ยนะ อ่ะก่อนจะข้ามในขั้นนั้นเนี่ยเรามีเนี่ยญาติค่อนข้างเยอะเริ่มต้นด้วยนามสกุลบุญกนิษฐ์นี่นี่เป็นหัวเรือนะครับ แล้วก็ถัดไปก็นามสกุลขุนชำนาญ นะ ทางโน้นก็สุจิรกุล ครับทางพี่ผอซึ่งเป็นรองอธิการบดีมาหลายวาระแล้วก็ยิ้มแต้นะครับส่วนทางนี้ก็ทางด้านอำพลก็คือเศรษฐวัชราวนิชนะครับ แล้วก็โต๊ะโน้นก็คือทางโน้นด้วยเศรษฐวัชราวนิชอยู่ทางโต๊ะโต๊ะโน้นด้วยคนหนึ่ง แล้วก็
บัณฑิตพิสูจน์
ทางโน้นก็ ชาวนิชชาวนิชก็คุณชาวนิชนะครับ
บัณฑิตพิสุทธิ์ด้วย
มีอะไรนะ
บัณฑิตพิสุทธิ์ด้วย
อ๋อนามสกุลอะไรนะ
บัณฑิตพิสุทธิ์
อ๋อบัณฑิตบัณฑิตพิสุทธิ์
ของพี่เฉลิมศักดิ์
โอเคครับก็คือคุณเฉลิมเฉลิมศักดิ์
เฉลิมศักดิ์
เฉลิมศักดิ์นะครับ ก็ต้อนรับทุกคนได้ฐานร่วมกัน ก็เนื่องจากว่า อำพลเนี่ยคราวแรกก็มาก็ไม่ได้เจอเนื่องจากติดโควิด รักษาอาการดีขึ้นนะครับก็คนดูแลดีนะครับเนื่องจากว่ามีภรรยาเป็นอาจารย์หมอ
ครับถ้า
ก็ดูแลได้ดี
ถ้าไม่ได้ภรรยาป่านนี้ตายมหาราชแล้ว
ครับ ทีนี้พอพูดถึงมะเร็งนะครับต้นแบบก็อยู่ที่นี่คุณเยาวเรศ เป็นมาสิบสองปีแล้ว ตอนสิบห้าสิบห้าปีนะสิบห้าปีแล้ว มะเร็งที่ท่อรังไข่กระจาย กระจายไปทั่วหมดแล้วเขาบอกขั้นสี่แล้วนะครับแต่ได้ผ่าตัดเสร็จแล้วก็อยู่จนถึงปัจจุบันนี้ นะครับ
เขาบอกแม่เป๋ว่ากี่เดือน
บอกไม่เกินหก
เอาไม่มะเร็งเนี่ยเห็นปั๊บว่าไอ้เสือถอย เพราะงั้นเริ่มเป็นมะเร็งแล้วแล้วเป็นวิทยากรของรามา
โอ้
ในกลุ่มมะเร็งนะครับ
ครับ
เป็นตัวอย่างที่ว่าทำตัวยังไงที่จะ มะเร็งถึงจากไปนี่เป็นวิทยากรปัจจุบันนี้
จะพ่าย มะเร็งจะพ่ายแพ้เป็นจิตอาสาจิตอาสา
มะเร็งยอมแพ้ อ่าครับส่วนอำพลนั้นเนี่ยเห็นว่าได้เป็นอย่างอย่างนะครับเพราะอำพลจะต้องชนะมะเร็งได้อยู่แล้ว
ไม่ ไม่ผมผมยังสงสัยหมอถามว่ามีญาติญาติเป็นป่วยเป็นมะเร็งมั้งไหมผมเลยบอกว่าไม่มีเนี่ยเพิ่งมารู้ความจริงว่ามาจากญาติเล่เอง นี่แสดงว่าได้มาจากย่าเล่ดิมรดกเนี่ย
ได้รับการดูแลอย่างดีนะครับเนื่องจากมีภรรยาเป็นอาจารย์หมอน้อยนะครับชื่อหมอน้อยนะครับโอเคก็ได้ช่วยกันก็ได้รักษาด้วยทางทิศทางที่ถูกต้องอาจารย์ขวัญชนกนะครับแล้วก็
ฮะ ครับ
รองศาสตราจารย์ อาวุธยิ้มแต้ถ้าเป็นรองอธิการบดีหลายสมัยนะครับอยู่ขอนแก่น
ครับ ครับ
และช่วงปีนี้จะจะอยากจะมา อีกสองเดือน จะมาเข้าสู่กลุ่มผู้สูงวัยนะกลุ่มสูงวัยนั่นก็หลานผมอีกคนหนึ่งสุจิรกุลนายวัฒน์นะครับเจ้าของกิจการแล้วก็นี่คือ เปิ้ลหรือว่าจิราพรนะครับภรรยาแต่ไม่มีผู้สืบสกุล ถ้าสืบสกุลก็เป็นนามสกุลเดียวกับผมนะ นี่ก็คือคุณชำนาญนะครับคุณ ศิรวุฒิ คือนี่คือ กบกบนะครับนี่หลานๆเด็กๆนะพอผมแนะนำแล้วหันดูจะได้จำได้รู้ว่าหลานๆห่างผมกันเยอะเลยนะครับ
จำไม่ได้ จำไม่ได้
นี่กบเขาก็เสียจากท่าเรือมานะครับ ก็อายุผมห้าสิบแปดปีนะครับและนี่สำลีพี่สะใภ้ผมเองนะครับก็เป็นแม่ของนายวัฒน์นะครับนี่นามสกุลสุจิรกุลนะครับและนี่ก็ใครเอ่ยอันนี้ก็ อันนี้ตอนนี้ผมแต่งตั้งเป็น
แม่ครัว
พยาบาลมืออาชีพแล้ว เออผมครบสองเดือนพอดีที่ผ่าตัดมานะครับนี่เป็นพยาบาลมืออาชีพเฝ้าผมอยู่ทั้งสิบวัน
เออ
อันนี้ก็พี่สาว เดิมทีเดียวผมบอกว่า ผมดีใจที่ได้ผ่านการผ่าตัดมาเรียบร้อยนะครับก็จะมาเลี้ยงอะไรต่างๆพวกเราญาตินี่แหละอำเภอก็ขึ้นมาพอดีนะอำเภอก็จะเลี้ยงผมผมเอาหน้าขึ้นมาก่อนแล้วก็ว่ากันแต่พี่สาวนี่ไม่ยอม ก็ไม่ได้เขาโตผมเองผมจะถือว่าผมเป็นผู้ชายที่อาวุโสที่สุดในห้องนี้ นะครับแต่พี่สาวบอกเขาเป็นพี่คนโต พี่สาวมันก็ขอไม่ให้ผมเลี้ยงเขาจะเลี้ยงเอง อ่าเอาแล้วเราก็เชื่อพี่สาวนะเมื่อกี้มาบอกว่าเอาหน้าขอนะไม่ได้อีกนะรับบำนาญจากเกษียณจากท่าเรือมานะครับก่อนก็ปรบมือ
ไม่ได้ใช้อะไรเลย
อ่าเดือนไม่ใช่เลยก็ปรบมือให้กับ อ่าช่างภาพวันนี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับ
เราก็
แล้วนี่ก็คือขวัญฤดีนะลูกคนที่สามก็เป็นโสดอยู่
ที่สอง
ก็
คนกลาง
คนที่สองนะครับเป็นคนกลาง
นี่คน แรก
แล้วคนกลางนี่ก็
เล่าเล่าไปครับจะ
เป็นโสดอยู่
แต่งเรื่องใหม่แล้ว
ทำงานแบงค์ชาติมาก็ดูแลทั้งแม่ดูแลทั้งหลานอะไรเนี่ยเขาก็มี และนี่ เมื่อกี้บอกแล้วว่าเป็นพี่สาวผมอีกคนหนึ่งนะครับพี่สาวคนเล็กที่อยู่ปัจจุบันนะครับตอนต่อสู้มะเร็งมะเร็งถอยหนีหมดเลย บางคนจะลืมมาอย่างอย่างนะนี่นะนะ
มะเร็งยังกลัวเลย
สาวเกร่ง แล้วนี่
ขอบคุณที่รับมรดกจากย่าเล่
ยังจัก กลางคืนยังขี่จักรยานนะ นี่กลางคืนยังขี่จักรยานนะ ผมบอกว่านาเรศถ้าขี่จักรยานล้มแล้วไม่มีใครช่วยนะครับผมก็ไม่ช่วย เขาแกร่งมาก
แข็งแรงแข็งแรง
ปล่อยให้กลับบ้านก่อน
แข็งแรงแข็งแรง
ไม่
โอเคนี่อภพลก็โอเคเป็นหลาน
ถ้าวันไหนไม่ได้ขี่นะรู้สึกฉันปวกแปกอ่อนแอ
ก็คือหมอน้อยอาจารย์น้อยนะครับก็
ฉันอ้อยอ้อ
ทางด้านสมองใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวก็ปรึกษาหน่อยผมรู้สึก สมองจะลืม
หมอหูหมอสมอง
ครับ ครับเออ
อีหมอ
นะครับ ถัดมานั่นคือต้นฉัตรเอาคนใกล้กันต้นฉัตรนั่นก็ยังเรสซิเดนทางด้านตาอยู่ที่มอ
หมอตาหมอรังสี
อ๋ออาจจะครับขวามือขวามือ
หมอตาหมอรังสี
ขวามือคือหมอน้ำเรสซิเดนเหมือนกันทางด้านรังสีนะ
หมอรังสี
ค่ะ
อยู่ฟินเลครับ
หมอตา
น้ำขิงน้ำขิง
ถัดไปเป็นครอบครัวของน้องอภพลน้องแทนนั่นคือแพทย์จุฬาอยู่ปีหนึ่งนะ
หมอขิง หมอ นิสิตนิสิต นิสิต
แพทย์จุฬาถัดไปก็คือต้นต้นกล้าต้นกล้านั่นคือ
นิติกร
แม่
นิติกร
แม่ผู้จินตนานะครับเรียกว่าเป็น ตัวแทนของแม่ละกัน
นิติกร
ก็ตอนนี้เป็นนิติกรอยู่ที่ลพบุรี
ลพบุรี
นิติกรและกำลังจะเป็นอัยการหรือ ผู้พิพากษาในเร็ววันนี้ อยู่ลพบุรีครับลพบุรีก็มีเพื่อนเยอะที่เป็นลิงอ่ะมีเพื่อนเยอะ ถัดมาครับน้องผู้หญิงน่ารักอีกคนหนึ่ง
พิมพ์ใจ พิมพ์ใจ
น้องพิมนี่คือลูกของอาพลกับหมอน้อยพิม
เศรษฐศาสตร์
นี่ น้องพิมนี่เรียนเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์รุ่นน้องรุ่นน้อง
เศรษฐศาสตร์ ครับ
ผมนี่เป็นรุ่นพี่ธรรมศาสตร์เรียนท่าพระจันทร์นะครับ
ทุน ทุนฟรีจนจบปริญญาตรี
อ่า
ได้ทุนฟรี
อ่า อ่านะครับเรียนที่รังสิตธรรมศาสตร์รังสิต ครับอีกคนสวยเหมือนกันนะครับนั่นคือน้องพัดน้องพัดอ่าน้องพัดเป็นลูกสาวของ ของหมออ้อมแล้วก็
หมออ้อมพี่ปอ
อ๋อ อาป๋อนะครับนี่ก็จบจากอเมริกามาตอนนี้ก็เรียนทางด้านอะไรนะ อ่าเกมใช่ไหม อ่า game design ผลิตเกมขึ้นมาที่จะให้ ประชาชนมอมอเนี่ย ถัดมาเป็นน้องขิง
น้องขิง
นะครับน้องขิงตอนนี้กำลังจะจบ resident
คุณหมอ
เขาเรียนอ่าอ่านิวโรสัน เรียนห้าปีใช่ไหม
โอ้นูโรสัน
กี่ปีล่ะ ห้าปีครับ
เก่งโน่
เรียนหนักมาก
เรียนหนัก
นะครับทางด้านสมองนะครับเป็นผู้หญิงที่มีความกล้าหาญที่เรียนด้านนี้ได้นะครับก็คิดว่าปีนี้จบแล้วล่ะ แล้วก็คิดว่าจะจะเลือกที่ไหนก็นะ
ยืนหน่อยขึ้นยืนหน่อย
นิวโรสัน เอาถัดมาอีกคนหนึ่งอ่า
ยืนหน่อยลูกยืนหน่อยไม่เห็น
ถัดมาอีกคนหนึ่ง แนะนำตัว
ได้จำหน้าได้
นี่ก็คือหน้าที่ต่อไปนะก็คืออาจารย์หมออยู่แล้ว แล้วนิวโรสันนี่หายากมากในประเทศไทย อยู่กรุงเทพไม่ต้องห่วงโรงพยาบาลเปิดใหม่เยอะเลย นะครับ ถัดมาครับ ถัดมาอ่านี่น้องพริกน้องพริก ผมเป็น มุสลิม จบ
อาชีวะ
โอเคตอนนี้เราเรียนเวชเรียนอยู่นะ
ยังไม่
อาชีวเวชศาสตร์ต่อไปนี้คนงานต่างๆมาก็ต้องผ่าน
ไม่คนไหนคิดว่าตัวเองมีปัญหาจากการทำงานให้ปรึกษานะ
น้องคนนี้ ปรึกษานี่ได้เลยสมองสมองเครียดทำงานปรึกษาได้เลยนะ
เยี่ยม
ถัดมาครับน้องฟ้าอ่าน้องฟ้านี่เป็นตัวแทนของ
ตรงนี้
อ่า อะไรนะ อ๋อจบโทจากจีนเมืองเมืองที่อากาศหนาวที่สุดอ่ะใครกล้าไปมาล่ะ อ่านี่หลานค้าก็จบมาแล้ว เมืองอะไร ชื่ออะไรนะ
ตอนนี้ทำงานที่หัวเว่ย
บริษัทอยู่หัวเว่ย ขายมือถือนะอ้าวใครต้องการมือถือราคาถูกที่ขายได้เลย ครับก็นี่คือแนะนำให้รู้จักทุกคนแล้วส่วนจะจำได้แค่ไหนเจอกันนอกได้ทักทายเปล่าแล้วแต่ความจำของแต่ละคน
โอ้นี่
ตัว
จำไม่ได้
ตามเห็นเองแต่ถ้าหากว่า จำใครไม่ได้ก็อย่าโทษนะเพราะอายุก็เจ็ดสิบห้ากันไปแล้ว เพิ่งผ่านการผ่าตัดมาเมื่อสองเดือนที่แล้ววันนี้ครบสองเดือนพอดี
คุณจิตตาคุณจิตตาแปดสิบสี่ปีนี้
บังเอิญว่าโชคดีได้เห็นลำไส้ของตัวเอง เออมีใครไหม เห็นลำไส้ของตัวเองอะที่ดูที่หมอก็ถ่ายไม่เลยเห็นแล้วไม่น่าเชื่อเลยข้างในมันเต็มไปด้วยไขมัน
ว่าทำไมน้านันบอกว่า
ขนาดพุงแค่นี้นะ
รู้ไส้รู้พุงหมดแล้ว
โอ้ นะครับ คือก็จะบอกนิดนึงว่า ก็ยังไม่ปลอดภัยหรอกอีกสี่เดือนหมอนัดนัด follow up อีกทีว่าไอ้เนื้อที่ตัดออกไปเนี่ยตอนนี้มันดีอยู่นะแต่อนาคตมันจะผลิตเนื้อร้ายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้วันตอนนี้ก็อยู่อายุแค่ว่า ต่ออายุทีละสามปีสามปีเมื่อก่อนคิดห้าปีนะห้าปีต่อทีนึง
ครับ
นี่ต้องสามปีแล้ว
ครับ
นะครับบังเอิญหมอเขาไปตรวจผมเนี่ยไปตรวจไอ้อัลตราซาวด์ต่อมลูกหมาก แล้วก็เหลือบไปเห็นข้างบนขวามือข้างบนจอนะอะไรมันขาวๆวะ
อืม อืม
ไปทำซีทีสแกนดูที่เจอเนื้องอกขึ้นมาสามสี่เซน ก็เลยผ่าตัดเลย ผ่าตัดเมื่อวันที่สี่พอวันที่สี่ปั๊บปีใหม่เลยนะ
ครับ
มีเคสอื่นฉุกเฉินหมอเลยเลื่อนเอาสิบเอ็ดแล้วกันสิบก็สิบเอ็ด แต่ตอนที่จะผ่าเราทำใจได้แล้วไง
ครับ
แต่อภรู้ไหมก่อนจะผ่าสามวันความดันมันขึ้น
โอ้
ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ
ขึ้นอัตโนมัติ
ทั้งที่เราไม่เครียดนะ มันเป็นไปเอง ก็ก็สิ่งนี้หนึ่งที่ มีประสบการณ์ที่ได้ ถูกผ่าตัด
ครับ
และแอดมิดไปสิบวัน
ครับ
และสามคืนได้เห็นลำไส้ของตัวเอง
ครับ
ตอนนี้เขาบอกโอเคดีแล้ว
แล้วโทษนะครับหมอที่นี่เขาแนะนำให้เปิดเผยทรัพย์สินต่อภรรยาก่อนไหมครับ ที่มอก็แนะนำก็บอกว่า
เออผมก็เขียนแล้วเขียนย่อๆนะอันไหนที่จำต้องเขียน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 ไปแค่นั้น
อ๋อ
เขียนใส่สมุดไว้แต่ยังนั้นน่ะยังไม่ทันอ่านเลย
ตอน
ที่มอก็แนะนำก็บอกว่า
อ่าตอน
ให้เปิดเผย
ผ่านไปนะครับตอนนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องเล่าแล้ว ตอนผ่าตัดเนี่ย เอ่อเขาให้กินอาหารอ่อนๆก่อน
อ๋อครับ
นะครับเสร็จแล้วตอนเข้าส่งเข้าผ่าตัดนี่ก็เลย bye bye
อืม
เดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันนะ พอแปดโมงสี่ห้าฉีดข้างหลังสองเข็ม
ครับ
แล้วหมอบอกว่าเดี๋ยวจะอม ยาสลบ
ยาสลบ
ถ้าติ๋มไม่รู้เลยว่าอมยาสลบเมื่อไหร่เพราะติ๋มหลับไปแล้ว
หลับไปแล้วครับ
ตื่นมาทีเที่ยงครึ่ง เฮ้ยแป๊บเดียวเองตอนแรกนึกว่าการที่
อืม อืม
อมยาสลบแล้วเราสลบไปนะ
ครับ
คิดว่าเราจะได้ไปท่องวิมานทิพย์ เอ ไปเจอนางฟ้าเทวดาสวยๆงามๆ ที่ไหนได้ไม่เห็นอะไรไม่รู้สึกอะไรเลยตื่นขึ้นมาก็เที่ยงครึ่งแล้ว
ครับอืม
โอเคก็รักษาหมอก็ดูแลดี
อืม
ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยที่ถึงอยากจะเลี้ยงนี่นะที่พูดจริงๆว่า สิทธิของลูกสาวเราเนี่ย โรงพยาบาลเขาลดให้หกหมื่น
อืม
ไอ้เงินที่ลดเนี่ยจะมาเลี้ยงกัน นะครับหกหมื่นบาทแล้วก็ลดเข้าห้องอะไรเยอะแยะโอเคก็คิดกัน ตอนนั้นถือว่าจ่ายนิดเดียวเองอีกส่วนแบงค์ชาติจ่าย
อืม ครับอืม
ค่าตัดค่าค่าผ่าตัดสองแสนหกลดให้หกหมื่นก็เหลือสองสองแสน ทางนี้ออกให้ประมาณแสนสอง
อืม
ก็เหลือแปดหมื่น นะไอ้แปดหมื่นยังเบิกได้อีกแต่ไม่รู้เท่าไหร่เพราะตอนนี้ยังไม่อนุมัติมา
โอ้
แล้วก็แบงค์ชาติได้ช่วยไว้ นี่ก็คือเป็นประสบการณ์
อืม
ก็ เรื่องของตัวเองแล้วของอำเภอนี่หนักกว่าถ้าถึงหลายเท่าหลายเท่าเลย เท่าที่
ความคิดถึงไม่โทรก็ถึงเพราะคิดก็ถึง แต่อยากได้ยินเสียงจึงโทรมาหาเวลาอยู่ไกล ฝากไปกับลมกับฝนกับฟ้ามันช้าเกินไป อยากคิดแล้วถึงทันใด หัวใจมันสั่งให้โทร ความคิดถึงและความห่วงใยของใจคนเหงา มันมากกว่านับดวงดาวคูณด้วยเงาเธอน่าจะรู้ ยิ่งคิดยิ่งไกล กรุงเทพปักใต้ห่างหลายกิโล ยิ่งไกลยิ่งใจเพลอโช อยากเห็นหน้าทุกนาที ความคิดถึง กำลังเดินทาง สัญญาณใจเธอวางโยไม้ช่วยรับสายที ข้ามทะเล ข้ามภูผา ข้ามฟ้ามาหาคนดี คิดถึงพี่ มังไม้ช่วยรับสายกัน อยากได้ยินสักคำว่ารักให้พอชื่นใจ ได้ฟังคำนี้ที่ไร เติมต่อใจให้ไปต่อฝัน
งานเลี้ยงทานข้าวนี้ไม่ใช่งานเลี้ยงทานข้าวธรรมดา แต่เป็นงานเลี้ยงทานข้าวที่ รวมญาติญาติของวงตระกูลเดียวกัน ได้มาใช้เวลาร่วมกัน เพื่อเป็นการรักษาและส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีในวงตระกูลของเรา เด็กรุ่นใหม่ เด็กรุ่นใหม่หลาย ๆ คนอาจจะมองว่าการมางานเลี้ยงแบบนี้สู้เอาเวลาไปหาเงินดีกว่า แต่แต่ถ้าเราตั้งสติสักนิด เราก็จะรู้ว่าเงินซื้อไม่ได้ทุกอย่าง เงินไม่สามารถซื้อความสัมพันธ์ที่ดีและความจริงใจจากคนในครอบครัวได้ ก็ขอขอบคุณปู่ติ๋ม ย่ามิก ย่าเลศ ขอบคุณทุกคนที่ได้จัดงานเลี้ยงงานกินเลี้ยงแบบนี้ขึ้นมาครับ